ค่ะช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนใส่บาตรเนาะ ใส่บาตร ตอนนี้พระก็นิมนต์พระขึ้นมาแล้วนะ นิมนต์พระขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะตั้งบาตรนะ เพื่อให้ญาติโยมใส่บาตรก่อน โอเค นี่ก็เครื่องของที่จะใส่บาตรนะเขาเตรียมไว้ เตรียมเครื่องของที่จะใส่บาตรเสร็จแล้วก็เอาบาตรขึ้นมาตั้งนะ วันนี้ได้รับทราบว่าจะมีพระมา ฮันเดเจ้าถามหานาเตียนมาเลยเดี๋ยวมาแต่เศร้ามืด นี่ก็คือ อุปกรณ์จะใส่บาตร โน่นสาวสาว สาวสาวก็เตรียมของจะใส่ภัตตาหาร
ขนมใส่บาตร
นี่หยิบเอาขนมไปใส่บาตร เอาน้อยๆ เอาน้อยๆแต่พอดีอย่าเอาเยอะเดี๋ยวพระจะหนัก <laughs> พระจะจุ่ม นี่เขากำลังขั้นตอนเข้าทำข้าวต้มหัวงอก พอ
มาขูดมะพร้าวช่วยกันนะครับ
ดีอาจารย์การวรุณ
บ้า
มา
มันสิแม่น
นิชาลดี
เออ
นิชาลลีพลลลัด <laughs> ลอลิงหลายๆตัวได้เพิ่น <laughs> กำลังครูดมะพร้าวนะนี่แหละ พอดีน้องแหม่มจากเยอรมันนะเขาอยากกินนั่นข้าวต้มหัวงอกก็เป็นอย่างนี้แหละข้าวต้มหัวงอกก็คือ ทำแบบนี้ก่อน ทำตัดให้มันเป็นท่อนๆ เสร็จแล้วก็ขูดมะพร้าวก็มาโรย แล้วก็เอาน้ำตาลมาใส่ นะ นี่เขาเรียกโอ้ยถนัดซ้ายหรือ ถนัดซ้ายเป็นบัณฑิต <laughs> หลายคนถนัดซ้ายนะไม่ถนัดขวา
กระดาษที่จะไปใช้นอเอาขอนะ
พอดีเลยมะพร้าวพอดีเป็นกระตึนกระตึนแบบนี้เลยเนาะ นี่
ก็ยังกระตุนกระตุนเนี่ยแปลว่าอะไร
มะพร้าวทึนทึกไม่อยากพูดคำว่าทึนทึก มันเหมือนจะเป็นสาวแก่ยังไงก็ไม่รู้
เออกระตึนกระตึนสิ
มะพร้าวเป็นกระตึนกระตึน ภาษากลางเรียกมะพร้าวทึนทึก ขูดขูดขูด จังหน่วยละนี่สองหน่วย สามหน่วย
เพิ่นบ่ตัดหมดจากข้าวต้มเหาเอาซ้ำนี้ออกข้าวต้มหัวนี่เอาบ่เพิ่นบ่ตัดหมดบ่
สงสัยมะพร้าวสิหลายกว่า
ตัดค่ะ
บ่
ก็ให้ตัดอยู่แต่ว่าบ่มีคนว่างตัดให้หนูเลย
โอ้จ้ะ
ตัดให้หนูเลย
อันนี้ยังเพิ่นตัดใส่บาตรเด้อนะ
อันไหน ตัดใส่บาท
นี่เป็นหยังเพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วคือบ่เอาอันใหม่เพิ่นมัน
พุ่นเดซุ่มใส่บะ
โอ้ยอันกันมันก็มีอันนี้ไม่ใช่บาท
มันใหญ่
อันนั้นใส่บาตรค่ะ
บ่แม่
อันนี้ทำเฮ็ดข้าวต้มหัวหอกใส่จานให้พระ
เขาเรียกใส่บาทเนาะ
อืม
เฮ้แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มัน
พระคือเอาหลาย พี่น้องพระเอาหลาย
ฮะ
แล้วจะเห็นเสือมาเอา ไปได้ส่วนเล็กจะหาส่วนใหญ่เนาะ ก็ตักอันโอ
ไม่แกะเป็นทางข้าวต้มหัวหงอก
อันซุปยำเป็นโคมๆก็มีพุ่นดิเพิ่นเอามาแล้ว
อันนี้แหละโคมๆก็ได้
เอาเป็นโคมๆแต่มาแกะอันนี้เขาตัดงามแล้วไว้ทาปาก
แกะกาบมันใส่หั่นแหละกาบมันใส่หั่นแหละกาบมัน
อืม
เอ็ดสมส่วนกับมะพร้าวเดี๋ยวด้วย
อืม
มะพร้าว
ขาวบ่หลายเมื่อจะมีแม่นบ่ขาวเหรอ
อืม
ไม่ต้องนั่งทำสาวเด็กที่ห้อยหรอ
เห็ดสมส่วนใช่ไหม
สมส่วน
พระยังมาไม่ครบแน่ๆ เพราะมี 4 บาททั้งหมดเขาจะเอา7 บาท สวัสดีครับ
ไลฟ์สด
คลิปวิดีโอ หมดเวลาไลฟ์สดแล้ว
เอาไปไว้เริ่มต้นใหม่ไป
ได้อยู่
หัวลงไปในกระทั่งแบบ เขาไม่กระแทก กะละมังกระทั่งนี่แหละ
เดี๋ยวให้มันครบ8 นาทีก่อนแล้วจะขึ้นไลฟ์สด ตะวันกำลังขึ้นนะนี่นะ ตะวันขึ้นฝั่งโน้นนะจริงๆทางทิศตะวันออก
ห่วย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 
ตะวันจ้ามากเลย พอขึ้นมาพ้น หลังคาคอกไก่ก็จ้าเลยนะตะวัน ขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอ <laughs> ก็จะเห็นสวนยา สวนยาเขาข้างนอกเนาะนอกรั้ว สวนยาอยู่นอกรั้วเนาะคุณ สวนยา อยู่ทางนอก ห่าน นี่ไงเสียงตัวที่มันร้องเนาะมันคือห่านนี่เอง เต็ม ซีนอยู่บนนางยามนี่บ่มีแมงวัน <laughs> ซีนอยู่บนนางยามนี่บ่มีแมงวันว่าซั่น <laughs> ซีนไปเลยบ่ แมงวันมันหนาวมันบ่ออกมา ซีนป้องกันแมลงวันไว้เลย เพราะว่าหมากมี่กับแมลงวันมันชอบกัน และ มีหน้ากากแจก หน้ากากป้องกันไว้ก่อน <laughs> คุณ
เจ้าของแห้งไอได้ไหม
ว่าปึ๊บไอปั๊บเลยนะเนี่ย
ติดเสีย เมื่อเป็นไงเมื่อให้คะแนนก่อน เชิญครับเชิญครับ ในปากก่อน
พูดเสร็จมันก็มาเลยนะรถแห่ รถแห่มาแต่เช้าเลย รถแห่มาแล้ว
ตกอยู่ไส โอ้จะจับเอาใหญ่เนี่ย
มันสิบตันหนทางสวัสดีครับ เจ้านายสวัสดีครับ โอเคนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ